ที่จะไปเลี้ยงดูลูก แล้วอีกอย่างหนึ่งสิทธิ์ในการเลี้ยงดูลูก อาจจะตกเป็นของปู่ย่า คุณอาจจะเสียลูกไปก็ได้ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับป้าแก้ว channel ในตรีม ใส่เสื้อคลุม ใช่ค่ะ วันหยุด ในเมื่อวันหยุด <laughs> วันหยุดก็ต้องใส่ชุดแบบนี้ <laughs> ขี้เกียจเปลี่ยนชุดนะ คือตื่นขึ้นมาก็มาโด๊ปก่อนนะคะ โด๊ปกาแฟกับกาแฟ แล้วก็มานั่งตรงนี้ เมื่อวานนี้ที่ลงคลิปวิดีโอ ไปเที่ยวหมู่บ้านเก่าแก่ของประเทศอังกฤษนะคะ ดังนั้นแล้วคือที่ลงไปป้าแก้วไม่มีเรื่องคุยนะคะ คือมีอยู่ แต่ว่าพอนึกขึ้นได้ว่าจะต้องทำคลิปลง สามีก็ดูทีวี เสียงดังมากนะคะ เสียงดังมาก กลัวเสียงเข้ามาแล้วติดลิขสิทธิ์แน่นอนนะคะ ดังนั้นแล้ววันนี้ป้าแก้วก็เลยจะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องกลับไปทำงานแล้วนะคะ ก็จะปล่อยให้น้องสาวอยู่บ้านนะคะ กับแฟนป้าแก้วกับน้องชายแฟนนะคะ ให้เขาช่วยกันคุยกับฝรั่งให้น้องสาวนะคะ <laughs> ไม่รู้จะตีกันหรือเปล่า <laughs> เอาละค่ะ วันนี้ป้าแก้วก็จะมาคุยกันเรื่องนี้นะคะ เรื่องของไม่พ้นนะคะ คู่สามีภรรยา ก็มีน้องท่านหนึ่งนะคะ อยู่กินกับสามีต่างชาตินะคะ อยู่กับกินกับฝรั่งนี่แหละ แล้วทีนี้
What's that doing now? Can't see.
<laughs> ทีนี้เขาก็ชูดาดอ
Okay.
แล้วทีนี้ผู้ชายเป็นนักธุรกิจนะคะ ฐานะดีเลยล่ะนะคะ แล้วทีนี้ก็พบรักกันอยู่กินด้วยกัน แต่ไม่แต่งงานนะคะ ไม่แต่งงานกัน มีลูกด้วยกันสองคน แล้วเขาก็พาเธอกับลูกย้ายมาอยู่ที่ประเทศเขา โดยวีซ่าอะไรป้าแก้วก็ไม่รู้อะนะคะ แล้วทีนี้เขาอยู่ร่วมบ้านกับพ่อแม่นะคะ บ้านหลังใหญ่มาก จะเรียกว่าปราสาทเลยก็ได้ เพราะว่าเขาเป็นขั้นระดับเศรษฐีนะคะ ถามว่าระดับเศรษฐีอย่างเงี้ย เขาดูแลลูกดีไหม ปู่ย่ารักลูกมาก เขาก็รักลูกมากเช่นกัน ลูกทั้งสองคนนะคะ แต่ว่าชีวิตของเธอเขาก็ให้เงินใช้อยู่เรื่อยๆนะคะ คือชีวิตสุขสบายมาก แต่ ในทุกๆครั้งที่เธอถามไปได้ยินใครมาไปเพื่อนบอกมาว่าเฮ้ยทำไมไม่จดทะเบียนสมรสนะ เพราะว่าอย่างน้อยๆ เขาตายเราก็ ยังมีเงินก้อนเพื่อที่จะไปเลี้ยงดูลูก แล้วอีกอย่างหนึ่งสิทธิ์ในการเลี้ยงดูลูกอาจจะตกเป็นของ ปู่ย่าคุณอาจจะเสียลูกไปก็ได้ คือได้ยินแบบนี้บ่อยๆเข้าบ่อยๆเข้า เธอก็พยายามที่จะคุยกับสามีเรื่องการจดทะเบียน เกิดคุณเป็นอะไรในอนาคตหรืออย่างนั้นอย่างนี้เขาบอกว่า ไม่มีปัญหา เพราะว่าฉันบอกพ่อแม่ฉันไว้แล้วว่าเงินฉันอยู่ไหนทรัพย์สินฉันมีอะไรบ้าง ฉันบอกพ่อแม่ฉันไว้หมดแล้ว แล้วก็ ฉันคิดว่าพ่อแม่ฉันจะดูแลลูกฉันได้ดี คือรวมๆแล้วในการที่เขาพูดไม่มีเธออยู่ในสตอรี่นั้นเลยหลังจากที่เขาเสียชีวิต นะคะ เธอก็น้อยใจเก็บความน้อยใจนี้มา เรื่อยๆเรื่อยๆสะสมเรื่อยมานะคะ10 กว่าปีที่ใช้ชีวิตร่วมกันโดยที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสนะคะ ถามว่าเขาดีกับเธอไหม เขาก็ดีนะคะ ในทุกๆเทศกาลไม่ว่าจะเป็นวันเกิดวันเกิดของเธอวันปีใหม่วันคริสต์มาสหรือว่า วันครอบครัวอะไรเขาก็จะซื้อของขวัญให้เธอแล้วก็ให้เงินเธอนะคะ แต่เขาก็เป็นนักธุรกิจเนาะเขาก็บินไปทั่ว แล้วก็จะมีผู้หญิง เข้ามาเรื่อยๆ เธอก็จับได้ในหลาย ๆ ครั้ง ถ้าถามว่าทำไมเธอถึงทน ก็เพราะว่ากลัวเสียลูกไงคะ ทนอยู่เพื่อลูก ทนอยู่เพื่อลูก ไม่ได้อยากได้เงินทองอะไรของเขาเลย ขอแค่รักเธอบ้าง นะ แคร์เธอบ้าง คือรักอ่ะเขารักอยู่แล้ว แต่ ขอแค่แคร์ความรู้สึกนะ พ่อแม่ของสามีเขาก็รักแต่หลานเขา แล้วเขา กับเธอเนี่ย เธอต้องทำงานของครอบครัวเพื่อที่จะมีเงินเดือน เขาถึงจะให้เงินเธอ ถ้าอยู่เฉยๆ เธอบอกนะคะว่า เขาก็คงจะไม่ให้เงินเธอหรอก นะ คือต้องทำงานแลกเงิน ในส่วนนี้ก็คืออาจจะน้อยใจเก็บความน้อยใจเข้ามาคุยเข้ามาระบายนะคะซึ่ง เขาน่าจะแคร์เธอมากกว่านี้ แต่ไม่เลยนะคะก็นี่ก็คืออีกกรณีหนึ่ง ของ ชีวิตของเมียฝรั่งนะคะ การที่ มีสามีรวยก็ใช่ว่าจะมีความสุขเสมอไปนะคะ เธอบอกว่า บางครั้งมึงอยากได้ลูกนักเหรอ เอาไปเลยกูจะไปแต่ตัวนะคะ แต่พอเห็นหน้าลูก ก็ต้องหยุดความคิดนี้นะคะ ก็ต้องทนเพื่อลูกเพราะลูกยังเล็กอยู่นะคะ ก็ต้องใช้คำว่าทนนะคะ นี่ไม่ใช่กรณีแรก นี่ไม่ใช่ตัวอย่างแรกที่โดนกดดันจากสามีจากครอบครัวของสามีนะคะ ถึงเขาจะรวยเงินมันก็ไม่ได้ซื้อความสุขให้กับตัวเราได้เสมอไป นะคะ บางครอบครัวได้สามี ที่ ไม่ทำมาหากินอะไรเลยนะคะ เธอต้องออกไปทำงาน เพื่อที่จะเอามา จุนเจือภายในครอบครัว มีลูกด้วยกัน เขาอยู่บ้านเลี้ยงลูกนะคะ แล้วก็ได้รับเงินจาก ทางรัฐบาลเงินช่วยเหลือ คนตกงานคนว่างงานหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ แล้วก็เงินจาก benefit ในการ ของลูกนะคะ แบบนี้ก็มีนะคะ ถามว่าทนอยู่เพื่ออะไร ทนอยู่เพื่อหนึ่ง เพื่อจะได้สัญชาติ เพื่อจะได้วีซ่าถาวร เพื่อจะได้ resident เพื่อที่จะได้ อะไรก็ตามแต่นะคะ ที่สามารถอยู่ที่ต่างประเทศได้แบบถาวร นะคะ ได้แบบถาวรโดยไม่ต้องพึ่งพาสามี บางคนอาจจะรอ ถึงจุดนั้นนะคะ ที่ต้องทน ไหนๆก็ทนมาแล้วทำไมจะทนอีกสักหน่อยไม่ได้นะคะ นี่ก็คืออีกหนึ่งชีวิตหนึ่งเรื่องราวของเมียฝรั่ง นะคะ ของเมียฝรั่งคนหนึ่ง
ฝรั่ง
ที่ต้องเจออะไรกับเหตุการณ์แบบนี้ก็ใช่ว่าทุกคู่นะคะจะเจอปัญหาแบบนี้บางคู่หลายๆคู่เขาก็มีความสุข นะคะ ในการที่จะอดทนอยู่กับสามี แต่ทุกคู่นะคะมันต้องใช้การปรับตัวการอดทนการอะไรล่ะเขาเรียก
ฝรั่ง
บริบทในแต่ละคู่มันจะไม่เหมือนกันนะคะ ยังไงก็ต้อง ทนนะคะ ทนอยู่แล้ว อันนี้สามีป้าแก้วนะคะ เขาจะ ทึ่ม ตรวจแกจะวัดความดันนะคะ อันนี้น้องสาวอ่ะก็จะมานั่งจุมปูกันอยู่อย่างเงี้ย ในทุกๆวัน
Well, I might look at my boobs.
พรุ่งนี้ป้าแก้วไปทำงาน ก็จะปล่อยเขาไว้อย่างเงี้ยนะ <laughs> ก็คงจะหวังว่าคงไม่ตีกัน นะคะ เอาละค่ะ นู่นอีกหนึ่งหนุ่มมาแล้ว ฮัลโหลทอม หนุ่มโสด หนุ่มเดียวของบ้าน นะคะเอาละค่ะ วันนี้ป้าแก้วก็ขอเอวังด้วยประการฉะนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ป้าแก้ว Channel สวัสดีค่ะ